ข้อ 12 ถ้านักเรียนมีเพื่อนติดยาเสพติด จะแนะนำเพื่อนให้ไปสถานที่ใดจึงจะถูกต้อง ข้อ 1 วัดสระแก้ว ข้อ 2 วัดสวน ข้อ 2 สวนโมก ข้อ 3 สำนักสงฆ์ถ้ำกระบอก ข้อ 4 วัดสวนแก้ว จริงๆพี่ว่าโจทย์ข้อ 1 เนี่ยเขาน่าจะหมายถึงวัดพระแก้วมากกว่า ทีนี้ลองนึกภาพดูนะ คนที่ติดยาเสพติด น้องจะแนะนำให้เขาไปที่ไหนเอ่ย ข้อ 1 ถ้าเป็นวัดพระแก้วไปทำไมเอ่ย วัดพระแก้วนี่ถือเป็นวัดประจำรัชกาล ซึ่ง เราไปเพื่อสักการะพระพุทธรูปถูกไหม ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับยาเสพติดเลย ซึ่งวัดพระแก้วเนี่ยถือเป็นส่วนหนึ่งของพระบรมมหาราชวังด้วยถูกปะฉันอยากแนะนำให้เพื่อนไปวัดพระแก้วนะผิด อันที่ 2 สวนโมก มีใครรู้จักสวนโมกบ้างไหม หลายคนรู้จักถูกไหมว่าสวนโมกเนี่ยคือสถานที่ใช้ในการปฏิบัติธรรมถูกไหม ไม่ว่าน้องจะเป็นคนธรรมดาหรือที่เขาเรียกว่า คารวาสรวมทั้งคนที่ปฏิบัติธรรมจริงจังเนี่ยสามารถไปปฏิบัติธรรมที่สวนโมกได้เลย เขาจะมีการนั่งสมาธิเดินจงกรมรวมอะไรกันเป็นเยอะๆเลย คนที่สนใจในพระพุทธศาสนาสามารถไปได้นะ ส่วนอันที่ 3 นี่แหละคือสิ่งที่น้องจะต้องแนะนำให้เพื่อนไป เพราะว่า สำนักสงฆ์ถ้ำกระบอกเนี่ย เป็นการตั้งขึ้นเพื่อจะช่วยดูแลคนที่ติดยาเสพติดให้น้องถูกไหม ซึ่งคนที่ช่วยดูแลในเรื่องของการติดยาเสพติดเนี่ย นอกจากจะช่วยให้สำหรับคนที่ต้องการเลิกยาเสพติดแล้ว ยังช่วยในการดูแลรักษาคนที่ติดยาเสพติดด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนน้องติดยาเสพติดก็ควรจะส่งมาที่สำนักสงฆ์ถ้ำกระบอกนั่นเอง แอบตอบข้อนี้มาดูข้อ 4 วัดสวนแก้ว มีใครรู้จักวัดสวนแก้วไหม วัดสวนแก้วคือวัดที่พระพยอมอยู่ วัด ที่พระพยอมอยู่ถูกไหม ซึ่งวัดเนี้ยก็ถ้าเข้ามาก็มาเพื่อฟังเทศน์ฟังธรรมหรือปฏิบัติธรรมมาบริจาคเงินให้แก่วัด ไม่เกี่ยวกับการติดยาเสพติดหรือบำบัดยาเสพติดถูกไหม เพราะฉะนั้นใน 4 ข้อนี้ข้อที่เกี่ยวข้องกับการติดยาเสพติดหรือการเลิกยาเนี่ยมีข้อเดียวก็คือสำนักสงฆ์ถ้ำกระบอกต้องตอบข้อ 3 นะ ส่วนข้ออื่นส่วนใหญ่จะใช้ในการปฏิบัติธรรม หรือว่าเข้ามาชมความสวยงามของพระพุทธรูปต่างๆนั่นเองนะ ฉันข้อนี้ตอบข้อ 3 ค่ะ